สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ เวลา 19 นาฬิกา 37 นาทีนะครับ มาลองชาร์จแบตให้ดูนะครับว่า ชาร์จกับสายไฟของผมนี่ชาร์จไฟบ้านแบบนี้ครับ ไฟนี่มันต้องแค่ มันชาร์จได้เฉพาะที่ติดผนังแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาปลั๊กสามตามาต่อแล้วแบบนั้นมันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟกำลังไฟมันจะน้อยกว่านะครับ มันจะไม่เข้าครับ ก็มาเสี่ยงครับ เดี๋ยวก็ไฟจะไหม้นะครับผม อันนี้คือชาร์จแบบ AC นะครับ สายชาร์จแบบฉุกเฉินนะครับผม คือที่มันติดมากับรถโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ วอลชาร์จนะครับ วอลชาร์จนี่มันจะชาร์จไวกว่านะครับ แต่อันนั้นมันจะกินไฟเยอะ มันเลยแบบว่าไม่ได้ครับ อันนี้อยู่ที่ 66% นะครับผม นี่ 66% จะชาร์จเข้าเต็มไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่ชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนี่นะครับ บ้านผมนี่ไฟไม่ค่อยแรงนะครับผม แต่ว่าจะลองใช้ดูนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 66% นะครับผม กับเวลา 19 นาฬิกา 39 นาที เมื่อกี้ 37 หรือเปล่า 38 หรือเปล่า ตอนที่ถ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆกล้า จะช่วยให้เพื่อนๆกล้าตัดสินใจซื้อนะครับ รถที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับผม บางคนนี่กลัวมากเลยครับ กลัวแบบว่ามันไม่ดี เพราะว่ามีแต่คนโฆษณาว่ามันไม่ดี แต่คนที่กล้าๆ คนที่รู้เรื่อง คนที่อยู่ในเมืองนะครับ ส่วนมากเขาจะกล้าซื้อนะครับ รถไฟฟ้านะครับ รถยนต์ไฟฟ้า แต่คนบนดอยนี่จะไม่ค่อยกล้าซื้อนะครับผม แต่ผมนี่ตอนแรกผมก็ไม่กล้าซื้อหรอกนะครับ ผมก็คิดไปคิดมามันก็คงไม่ขนาดนั้น ถ้าขนาดนั้นคือเขาก็คงไม่ทำออกมาขายนะครับผม แล้วก็ผมก็ก่อนที่ผมจะซื้อผมก็หาคลิปอยู่ มันจะมีเป็นบางคลิป บางช่องเขาจะบอกว่ามันไม่ดีแบบเนี้ย เพราะว่าไอ้มันเป็นเต็นท์รถ เพราะนั้นเต็นท์รถใช่ไหม รถขายรถน้ำมันอ่ะ เขาก็จะไปโปรโมทว่าเออรถไฟฟ้าไม่ดี เขาจะไปบอกข้อเสียเยอะ แล้วก็เขาจะได้ขายรถน้ำมันออกให้หมดแบบเนี้ย ราคาจะได้ไม่ตก แล้วก็จะได้ขายดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้อาจจะแบบว่าขับรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว แต่ว่าหลอกให้ลูกค้าซื้อรถน้ำมันครับ แต่แบบนี้ก็มีนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็มีนะครับ มันมีคนที่แบบว่าพูดจริงกับพูดไม่จริงก็มีนะครับ แต่สำหรับผมนะ เรามาใช้ดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผม แต่ขอให้มันใช้ได้สักอย่างน้อยก็ 8 ปีนี่มันก็เกินคุ้มแล้วนะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวพาไปซื้อนะครับ ไปผ่อนครับ ไม่ใช่ซื้อ <coughs> ผ่อนมันจะได้แบบว่าผ่อนง่ายๆครับ อันนี้ก็ 66% อยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะช้า นี่เขาบอกว่าที่เท่าไหร่นะ 2 ชั่วโมง 6 นาทีใช่ไหม มันน่าจะเกินนั่นแหละครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่แน่นอนครับ อันนี้มันไม่ถูกเหมือนที่ไปชาร์จที่ตู้ชาร์จนะครับ อันนี้คือ 2 ชั่วโมงนี่น่าจะเป็น 4-5 ชั่วโมงด้วยนะ น่าจะเกือบถึงเช้านะครับ ถ้าจะเต็มนะครับ แต่ว่าเคยลองนะครับ อันนี้มาลองให้เพื่อนๆดูนะครับผม ผมพยายามจะแบบว่าถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเยอะๆนะครับ คือไม่ได้มาอวดนะครับ คือแค่อยากจะให้แบบว่าเพื่อนๆกล้าตัดสินใจซื้อ จะแบบว่ายังไงนะ คือลองผิดลองถูกให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าข้องใจเรื่องไหน ทักมาบอกผมได้นะครับ ถามผมได้ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ถ้าบางเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือทดลองให้ดูเลยนะครับผม จะได้ช่วยให้เพื่อนๆกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ยัง 66% นะครับ เพราะว่าหน้าตอนนี้ จากเมื่อกี้ 39 นาทีใช่ไหมครับ ตอนนี้ 42 นาทีแล้ว แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันเท่านี้อยู่เลยครับ 66 นะครับผม นี่ผมก็ชาร์จกับไฟบ้านนั่นแหละครับ ไฟบ้านที่ไฟแถวบ้านผมเนี่ย คือมันเป็นปลายสายแล้วก็หม้ออะไรนะ หม้อนี่ทั้งหมู่บ้านนี่ใช้แค่หม้อเดียว กำลังไฟไม่พอนะครับผม แต่ก็ทนใช้ไปก่อน เพราะว่าไปขอใหม่ไม่ได้ การไฟฟ้าเอามาให้ช้า หรือว่าเขาไม่ทำให้เลยไม่รู้ อันนี้ก็ 42 นะครับ 66% นะครับ ไอ้ที่สำคัญก็คือหลักๆก็คือปลั๊กไฟนี่เราควรใช้กับปลั๊กที่มันติดกับผนังบ้านแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ดูนะครับ อันนี้ใช้กับสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ มันจะกินไฟไม่เยอะครับ กี่วัตต์เราไม่รู้นะครับ เพราะมันกินไฟน้อยแล้วก็มันก็ทำให้ชาร์จแบตเข้าน้อยนะครับ แต่ถ้าใช้กับปลั๊กสามตาที่เราไปซื้อมา 3 เมตร 1 เมตร 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร แบบนี้ อันนั้นมันไม่ได้นะครับ กำลังไฟมันไม่พอนะครับ แล้วก็มันจะชาร์จแบตไม่ได้นะครับผม อันนี้จะรอให้ครบ 1% ไม่รู้จะรอนานไหม <coughs> แต่ผมก็เคยชาร์จไว้คืนนึงแล้วครับ ก็เต็มอยู่นะครับ จาก 44% เช้ามาก็ผมตื่นสายนะ แต่มันก็เต็มนะครับ เต็ม 100% นะครับผม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ของผมนี่เป็นไฟพิเศษนะครับ ไฟพิเศษนี่มันจะราคาแพงนะครับ เพราะว่าไฟธรรมดามันมาไม่ ก็ไฟฟ้าไม่ยอมมาทำให้ครับผม ไฟพิเศษนี่มันจะแพงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้นะครับ ด้านนี้เขาก็ดูที่นี่นะครับ ก็ได้ 66% นี่นะครับผม แต่ดูตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือชาร์จแบตแล้วนะครับผม เดี๋ยววิธีชาร์จนี่เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปต่อๆไปให้นะครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวค่อยตัดมา เดี๋ยวค่อยตัดมา เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่แบบว่าแบตขึ้นนิดนึงหรือว่าแบตจะเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไร่แป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ 19 นาฬิกา 44 45 นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไร่แป๊บนึงครับ เอาผ้าห่มไปให้พ่อนะครับผม ยังไงเดี๋ยวก็ตัดไปนะครับ ที่คลิปที่แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ อ๋อ ตอนนี้ขึ้นไป 67% แล้วนะครับผม มันก็ขึ้นไปช้าแบบนี้แหละครับ เพราะว่าไฟกำลังไฟมันต่ำกว่านะครับ ไม่แรงพอนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาตัดมาให้คลิปที่แบตเตอรี่เต็มเลยนะครับผม ผมครับผม เดี๋ยวตัดไปนะครับ รอดูด้วยนะครับผม ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวตัดไป ผมครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ มาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ จากเมื่อกี้นาทีที่เท่าไหร่นะ 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 39 แล้วนะ 39 นะครับ เมื่อกี้นะครับ ที่ตอน น่าจะ 1 ทุ่ม 36 37 เนี่ย 38 39 นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม ขออภัยด้วยนะ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 34 นะครับ เกือบ 1 ชั่วโมงนะครับผม แบตขึ้นแค่เท่าไหร่นะ 67 66 ใช่ไหม ขึ้นไปอีก ขึ้นไปแค่ 4% ครับ น่าจะประมาณ 10% กว่าๆ นะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันขึ้นช้านะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ตอนนี้นะ 70% นะครับผม แต่หน้าปัดตอนนี้ก็เท่ากันนะครับ 70% นะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 281 กิโลนะครับ อันนี้คือที่มันจะวิ่งได้นะครับ อันนี้คือที่วิ่งล่าสุดนะครับ 102 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งค่าไว้นะครับ ต่อหนึ่งการชาร์จนะครับ อันนี้คือถ้าเราจะเดินเมื่อไหร่เราตั้งที่สูงๆ ได้นะครับ นี่ครับ ทริปนะครับ แต่อันนี้ก็คือระยะทางทั้งหมดที่ผมวิ่งขับรถมานะครับ ตั้งแต่รับรถมานี่เขาขับมาส่งนี่ประมาณ 500-600 กิโล ตอนนี้ผมก็ขับไป 1,700 กว่ากิโลนะครับ ถ้าถึง 5,000 เมื่อไหร่นี่ผม 4,000 กว่าจะ 5,000 นี่ผมต้องเข้าสู่ก่อนครับ เพราะว่ามันต้องเข้าให้ตรงเวลานะครับ รถไฟฟ้านี่มันต้องเอาเป๊ะๆ ก่อน ไม่งั้นนี่ประกันไม่ช่วยเรานะครับ ช่วยเราไม่เต็มที่ไม่คุ้มนะครับ เราต้องแบบว่าเหมือนระเบียบวินัยต้องเป๊ะๆ เข้มงวดเลยนะครับผม ให้เป๊ะเลยนะครับ แต่อันนี้คือน่าจะเป็นไฟเข้านะครับ อันนี้คือ 44.2 4.3 คือไฟที่เข้าแต่ละช่วงวินาทีหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ก็ออกมา เป็นอะไรนะ อุณหภูมินะครับ ภายนอกรถ 24 องศาเซลเซียสนะครับ แต่อันนี้ก็คือเวลาก็รู้กันหมดนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ตัวล็อกก็คือ อันนี้คือมันเป็นอะไรนะครับ เวลาไปชาร์จแบตใช่ไหม มันจะขึ้นตัวจุดนี้เลย ถ้าข้างนอกรถนะครับ มันจะมีขึ้นตัวอันนี้นะ ตัวแม่ ตัวนี้ครับ แม่กุญแจเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ เรียกผิดๆ ถูกๆ อันนี้ก็ 70% นะครับ แต่ถ้าอันนี้คือถ้าเราไม่กดพวกนี้ใช่ไหม เราไม่อยู่นี่คือมันจะล็อกอัตโนมัติ เราจะไปดึงหัวชาร์จออกไม่ได้ครับ ถ้าดึงออกนี่เดี๋ยวเสี่ยงมากครับ มันเสียแน่นอนครับ ถ้าดึงครับ มันก่อนที่จะดึงก็ต้องแบบว่า ก็ต้องกดหยุดสต็อปแถวๆ นี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นมันดึงออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูสักตอนเช้าว่าแบตจะเต็มไหมนะครับ เพราะว่าไฟบ้านผมนี่ไฟอ่อนนะครับผม ถ้าใช้เป็นอะไรนะ วอลชาร์จนี่มันจะเต็มไวหน่อยนะครับ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงหรือว่ามันก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็คิดว่ามันก็พอๆ กันนะครับ แต่น่าจะประมาณนะครับ เพราะว่าอันนี้คือชาร์จแค่ประมาณ 40 50 60% นี่ หนึ่งคืนมันก็เต็มนะครับ แต่ถ้า 100% ของรถนี่ก็คือมันก็ไม่น่าจะเต็มนะครับ ถ้าใช้ power ถ้าใช้สายชาร์จฉุกเฉินนะครับผม อันนี้ผมต่อกับผนังบ้านเลยนะครับผม ถ้าต่อกับปลั๊กไฟ ปลั๊กสามตาที่เราซื้อมาต่อยาวๆ นั้นมันไม่ได้นะครับ มันไม่ดีนะครับ มันไม่พอครับ บ้านผมนั่นคือไฟมันจะต่ำมาก คือเราอยู่ปลายสายนอกหมู่บ้าน แล้วก็ถ้าไฟมาใช่ไหม ไฟจะมาไม่พอครับ บางทีนี่พัดลมนี่แทบไม่หมุนเลยครับ พัดลมนี่คือแทบไม่หมุนเลย ตอนกลางคืนนี่โคตรร้อนมากเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงแอร์นะครับผม นี่คือแค่พัดลมกับไฟนี่ คือไม่สว่างเลยก็มี เคยครั้งหนึ่งครับผม แบบไม่สว่างเลยครับ พูดจริงๆ ครับ ไม่ได้พูดให้เสียหายนะครับ เอาแบบว่าความจริงเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไฟรู้สึกว่ามันดีขึ้นหน่อยๆ ครับ มันก็ไม่ค่อยเป็นครับ มันจะเป็นช่วงสงกรานต์ครับ ที่เขาใช้แอร์เยอะๆ ตอนกลางคืนนะครับ หมดอันนี้ไม่ไหวจริงๆ ครับ แต่ตอนนี้ก็พอโอเคขึ้นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะรอดูอีกทีตัดไปตอนแบตเต็มเลยนะครับ น่าจะพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้ว อาจจะมาดูให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ 3-4 ทุ่มก็ได้นะครับผม จะได้ดูว่ากี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงมันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ เพื่อๆ ที่ยังไม่ ที่คิดจะซื้อหรือกำลังจะซื้อนะครับ จะได้เป็นแนวทางที่แบบว่าใช้ในการตัดสินใจได้นะครับผม อันนี้รถไฟฟ้าสำหรับผมที่ผมซื้อมาก็คือ มันใช้สำหรับผมนั่นแหละ คือประหยัดที่สุดแล้วนะครับ คือประหยัดงบซื้อนะครับ แต่ว่าเรื่องไฟ เรื่องกินน้ำมัน กินอะไรนะ กินไฟเยอะพวกนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาตามสภาพที่ผมมีนะครับ เงินมีไม่เยอะครับ เอาตามที่พอเหมาะสมกับฐานะผมนะครับ <coughs> ใครที่มีตังค์เยอะหน่อยก็เอาที่ดีๆ กว่านี้นะครับ เพราะว่ามันมี 600,000 700,000 800,000 ก็มีนะครับ ล้านกว่าก็มี ก็เอาตาม 2 ล้าน 3 ล้านก็มีครับ แต่ว่าผมก็เอาเท่านี้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากติดภาระเยอะนะครับ เอาแค่แบบพอดีพอดีนะครับ ยังไงก็รอติดตามคลิป รอติดตามนะฮะ เดี๋ยวผมรอติดตามต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปนู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มีคลิปนะครับ คือจะตัดภาพไปนะครับ คลิปเดียวกันนั่นนะครับ แต่ว่าจะรอให้แบบว่าเต็มนะครับ แบตเต็ม ตอนนี้ก็ 70% อยู่นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องไม่ค่อยดีหรือเปล่า เดี๋ยวหากล้องดีๆ สักเครื่องหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอตัดไปนี่เลยนะครับ ครับผม ผมลืมบอกเรื่องหนึ่งนะครับผม เวลาชาร์จแบตนี่ถ้าเรานั่งในรถแบบนี้ใช่ไหม แอร์มันจะทำงานแล้วก็เครื่องมันจะทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะกินไฟเรื่อยๆ มันก็กินไฟนะครับ มันก็กินไม่เยอะ แต่มันจะเข้าเยอะกว่านิดนึง แต่มาที่นี่ถ้าไฟน้อยมันก็กินเยอะกว่าไฟเข้านะครับ แต่อันนี้มันกินน้อย มันกินไม่เท่าไหร่นะครับ ผมเปิดแอร์ที่ 24 องศานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วครับ 24 องศานี่เท่าเอาภายนอกเลยครับ 24 องศา ว่า เอา อันนี้นี่คือรู้ละ ตัวข้างหน้าตัว P เนี่ย 24 องศาคือมันเป็นอุณหภูมิที่ผมเปิดแอร์นะครับ ไม่ใช่ภายนอกนะครับผม ผมเพิ่งดูนะครับ นี่เขาบอกที่ตอนนี้เหลือ 1 ชั่วโมง 48 นาที แต่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าจากเมื่อกี้นี่ 1 ทุ่ม 39 นาทีใช่ไหม 1 ทุ่ม 39 นาที มันผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วมันขึ้นแค่เท่าไหร่ ขึ้นแค่จาก 66 70 ขึ้นแค่ 10% นะ 1 ชั่วโมง อันนี้แล้ว อันนี้ตีให้มันเป็น 2 ชั่วโมงไปเลย มันจะขึ้นแค่ 8% แต่ว่ามันเป็นไปได้ไง มันจะอยู่แค่ 78 79% นี่แหละครับ มันไม่ใช่แล้ว ไอ้เวลาที่บอกเนี่ยมันไม่ถูกแน่นอน <coughs> แต่ว่าเราอย่าไปเชื่อมากนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ตรงครับ นี่ข้อเสียเลยนะครับ พูดหลายๆ ข้อเสียคือบางทีเราจะคิดว่า 1 ชั่วโมง 48 นาทีจะเต็ม 100% แต่ว่าที่ไหนได้มันไม่เต็มฮะ มันจะอยู่แค่เท่าไหร่ ถ้า 1 ชั่วโมง 48 มันพูดแค่สูงสุดแค่ 8% 9% นะ ไม่น่าเกิน 10% ครับผม แต่ตอนนี้มันเพิ่มอีก 1% นะครับ 71 แล้วนะครับ เวลาเราใช้รถเราต้องคำนวณเวลาด้วยนะครับ ว่าช่วงเราจะไปที่ไหน เวลาอะไร มันต้องใช้เปอร์เซ็นต์แบตเท่าไหร่ เราต้องคำนวณเผื่อไว้นะครับ ไม่งั้นนี่เราดูที่นี่ 1 ชั่วโมง 48% นี่ มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ 71 เป็น 100 ลบไป เพิ่มขึ้น 30% แต่ที่จริงมันไม่ขึ้นครับ มันยังไม่ถึง มันจะขึ้นไม่ถึงแค่ 10% ก็ไม่ถึงครับผม คือเราจะอย่าไปเชื่อในนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหลอกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะผิดเสียงานไปนะครับ งานที่สำคัญแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารอต่อที่แบตเตอรี่เต็มนะครับ ถ้าไม่เต็มก็เกือบเต็ม แต่ว่าถ้าไม่เต็มก็ผมก็ต่อพรุ่งนี้เช้านะครับผม เดี๋ยวผมจะคอยตัดคลิปนะครับ ของผมนี่ ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ พูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าขนาดภาษาผมเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับ ภาษากะเหรี่ยงก็พูดยังไม่ชัดเลยนะครับ พูดเร็วเกินนะครับ เพราะว่าหน้าตาไม่ดี เจอใครปุ๊บ จะยังไงนะ พูดไปไปมาๆ แล้วมันจะแบบว่ารีบพูดมาเขินๆ แบบนี้ครับ หน้าตาไม่ดีนะครับ ผมนะครับ พยายามจะพูดให้ช้าๆ นะครับ แล้วก็ให้ชัดๆ หน่อยนะครับ ยังไงก็ฝืนทนไปหน่อยนะครับ ฟังไปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะมีคนติดตามเยอะๆ นะครับ ตอนนี้มีแค่แปดคนนะครับ ต้องขอบคุณแปดคนที่ติดตามผมมากนะครับ ถ้ามีสัก 1,000 หรือ 10,000 คนนี่ก็ยังน่าจะดีอยู่นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมาต่อคลิปให้เลยนะครับ คลิปที่แบบว่าเต็มเลย เต็มเลยนะครับ ถ้าเอายาวๆ นี่มันต้องดาวน์โหลดช้า มันจะอัพ มันจะรวมวิดีโอแล้วก็มันจะช้า ใส่ข้อความอะไรก็ช้า แต่ผมจะไม่ใส่ข้อความเพราะว่ามันจะช้าครับ ผมไม่ค่อยมีเวลามากครับ แต่มันจะช้าที่ตอนอัพลง YouTube นะครับ ที่รวมไฟล์วิดีโอในโทรศัพท์แล้วก็อัพโหลด YouTube มันจะช้ามากเลยครับ สองรอบเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตามให้ไปรอบที่แบตเตอรี่เต็มเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ 71% อยู่ที่เวลา 20 นาฬิกา 45 นาทีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวรอตัดไปนู่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผม ผมตื่นตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าไปทำธุระ ทำงานบ้านของเขาประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ สายชาร์จแบตที่ผมเสียบปลั๊กมาตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่นอกบ้านนะครับผม ที่ติดไว้ตั้งแต่สร้างบ้านนะครับผม อันนี้คือชาร์จเข้าตัวนี้นะครับ เสียบเข้าแบบง่ายๆนะครับ ไปใส่ชาร์จฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม บ้านผมก็คือมันไม่ใช่ที่ชาร์จรถ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ รถนี่ก็เปิดแค่เปิดกดแบบนี้ทีนึงใช่ไหม แล้วก็เปิดปุ๊บ เดี๋ยวมันจะสตาร์ทโดยตรงเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้แบตก็เต็มแล้วนะครับผม นี่ แต่อยู่ที่ 100% เลยนะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าวิ่งได้ 382 กิโลเมตรนะครับ นี่ที่มันก็เราก็รีสตาร์ทใหม่นะครับ ที่ศูนย์เลยก็ได้ครับ แต่ว่านี่ อันนี้เราเดี๋ยวก็ชาร์จเอาสายชาร์จแบตออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเห็นไหม ลูกกุญแจนี่มันปลดล็อกแล้วนะครับ คือมันสามารถไปดึงหัวชาร์จออกได้เลยนะครับ คือถ้าแบตเต็มนี่มันจะอัตโนมัติครับ แต่ว่าส่วนมากเขาออกแบบว่าให้ติดแบบว่าชาร์จช้างที่คาดคือครับผม <coughs> อ๋อ อันนี้ก็คืออุณหภูมิข้างนอกนะครับ ไม่ใช่ข้างใน เมื่อวานผมก็เข้าใจผิดอีกทีนึงครับ นี่ครับ ตอนนี้ประมาณ 21.5 องศานะครับ อากาศข้างนอกมันจะเย็นครับ เพราะว่าเช้า 6 โมงอยู่นะครับ อันนี้ไฟที่เข้าตอนนี้มันไม่เข้านะครับ มันแต่จะออกครับตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตให้นะครับ แต่อันนี้ก็คือครบนะครับ 100% นะครับ สรุปว่าชาร์จแบตไฟบ้านแบบไฟอ่อนแบบบ้านผมได้นะครับ คือไฟแบบว่ามาตกๆ เกือบตกแบบนี้ครับ แต่ช่วงนี้มันก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ก่อนนี้มันจะ ตอนผมมาอยู่ใหม่ๆ นี่คือมันจะตกเยอะ แล้วก็ไฟมาไม่ถึงพัดลมนี่แทบไม่หมุนเลยครับ ตอนนี้ก็คือถือว่าดีมาก โอเคมากเลยครับ ไฟไม่ตกเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็มีตกอยู่นะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นพวกนี้นะครับ ไฟมันจะ เสียงมันจะดังติ๊กๆ เลยครับ นี่ถือว่าชาร์จกับรถยนต์ได้ ถือว่าก็ผมก็ภูมิใจครับ โอเคแล้วครับ ตอนแรกผมกังวลมากเลย คือกลัวชาร์จไม่ได้แบบฉุกเฉินนี่ แล้วก็กลัวมันจะนาน เห็นเขาบอกว่าเป็น 20 กว่าชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะ 23 ชั่วโมงกว่า กว่าจะเข้า กว่าจะเต็มนะครับ แต่สรุปมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ คือพอดีกับที่ผมใช้งานชีวิตประจำวันครับ ไปทำงานตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็กลับมาชาร์จได้ครับผม เพราะว่ากลางคืนผมไม่เที่ยวอยู่แล้ว คือชาร์จแบตได้ครับ มันได้ 100% เต็มครับ คือไม่จำเป็นต้องไปที่ไอ้ตู้ชาร์จบ่อยๆ นะครับ ตอนมาใหม่ๆ ผมก็ไปประจำครับ ผมกลัวไฟที่นี่ไม่ได้ครับ อันนี้มาทดลองได้แล้วนะครับผม เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจซื้อนี่ติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปซื้อนะครับผม ผมไม่พาไปหรอกครับ ผมแนะนำเลยครับ แต่ว่ามันจะมีเซลล์แล้วก็ไฟแนนซ์ที่เขาให้ผ่อนง่ายๆ นะครับ ที่คนที่ผ่อนนะครับผม ถ้าคนที่ซื้อสดนี่ไปซื้อที่ไหนก็ได้ครับ มันได้ไวครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเยอะๆ ด้วยนะครับผม แล้วก็ชวนเพื่อนด้วยนะครับ คือผู้ติดตามผมน้อยมากเลยครับ <laughs> เพราะว่าเปิดใหม่นะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ใจดีก็ช่วยเพื่อนกดติดตามก็ได้ครับ คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าตามตลอดครับ คือมันจะได้ช่วยผมหลายๆ ทางเหมือนกันครับ อันนี้ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวค่อยๆ พัฒนานะครับ อันนี้คือข้อดีก็คือถ้าดูแล้วจะได้แบบว่าช่วยตัดสินใจในการซื้อได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนข้องใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ถามผมได้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ถ้าผมรู้เลยคือจะบอกเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆจะได้กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ สำหรับผมแล้วคิดว่าซื้อแล้วก็คุ้มนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าข้อดีข้อเสียบวกลบกันแล้วก็ข้อดีน่าจะเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีบ้างนะครับข้อเสียที่บางคนรับไม่ได้ แต่ว่าโอกาสเกิดน้อยก็มีครับ ก็น้อยนะครับ ที่จะเป็นแบบว่าที่เราคิดนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือมันก็ดีกว่าแน่นอนครับ ถ้ามันไม่ดีนี่เขาไม่ผลิตมานะครับ แต่ยังไงก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำธุระต่อนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม